เชื่อกันว่าผู้ชายเกือบทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนแต่อยากจะมีเมียสวยด้วยกันทั้งนั้น ด้วยความคิดประมาณว่ามีเมียสวยน่ะมันดีเป็นหน้าเป็นตาได้โอ้อวดกับคนอื่นให้เป็นที่อิจฉาได้นั่นเอง แต่นั่นไม่ใช่กับนายเม่นหนุ่มจากหมู่บ้านนาห้อมซึ่งมีเมียสวยเข้าขั้นนางฟ้าทว่ากลับไม่มีใครเลยที่จะอิจฉาเขาสักคน
จะกลับบ้านแล้วเหรอวะดื่มต่ออีกสักหน่อยสิเหลือเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ย แค่นี้ข้าก็เมาแล้วละพวกเอ็งกินไปเถอะ ข้าจะกลับละ พวกเอ็งก็รีบดื่มรีบกลับได้แล้ว
นายเม่นปฏิเสธเพื่อนฝูงว่าอย่างนั้นแต่ก็ยังมีเพื่อนบางคนที่ยังพยายามรั้งเขาเอาไว้อยู่
พวกเอ็งก็ปล่อยให้มันกลับไปเถอะสงสัยมันจะคิดถึงเมียคนสวยของมันว่ะ เมียสวยที่ซกมกน่ะเหรอ <laughs> เมียเอ็งนี่นะไอ้เม่นสวยซะเปล่าน่าเสียดายที่เป็นแบบนั้น
แม้ว่าใครๆจะพูดกันว่านายเม่นได้ภรรยาสวยแต่กลับไม่มีใครรู้สึกอิจฉาเขาเลยสักคนซ้ำร้ายบางคนยังส่ายหน้าอย่างเหนื่อยหน่ายอีกต่างหากซึ่งการที่ชาวบ้านพากันนึกเสียดายนั้นก็ไม่ใช่นิสัยขี้อวดหลงตัวเองของนางฟองคำว่าตนนั้นสวยหรือนิสัยเห็นแก่ตัวของเธอแต่อย่างใด
จริงๆแล้วไอ้เรื่องแบบนี้นะมันแก้ไม่ยากเลยนะโว้ย มันก็ไม่ยากหรอกแต่จะทำยังไงได้ล่ะก็ในเมื่อเจ้าตัวเขาไม่อยากจะแก้
นางฟองคำเป็นภรรยาที่ถือว่าดีของนายเม่นเลยก็ว่าได้เธอไม่เคยเอาเปรียบหรือด่าทอสามีให้อับอายผู้คนเลย อาจจะมีอยู่บ้างที่เธอแสดงความน้อยอกน้อยใจออกมาแต่นายเม่นก็ไม่ได้ถือสาอะไรเพราะเข้าใจดีว่ามันอาจจะมีบ้าง
พี่แค่เตือนไม่อยากให้ใครเขามาว่าแล้วก็หัวเราะเอง เองคงไม่รู้ว่ามีบางคนพูดแล้วก็คิดกับเองยังไง
ข้าก็เป็นของข้าอยู่แบบนี้ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่ ทุกวันนี้ข้าก็ทำหน้าที่เมียได้เป็นอย่างดียกเว้นบางเรื่องน่ะนะ เอ๊ะ หรือว่าพี่น่ะอายที่มีข้าเป็นเมีย
ไปกันใหญ่แล้วพี่จะคิดแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า
อย่าให้รู้นะว่าแอบคิดแบบนั้นน่ะ นายเม่นเมื่อฟังก็ได้แต่ทอดถอนใจแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันก็อดรู้สึกเหนื่อยหน่ายไม่ได้เหมือนกัน ขณะเดียวกันนายเม่นก็พยายามไม่เอาเรื่องเล็กน้อยมาเป็นปัญหาอาจจะมีเถียงกันบ้างตามประสาของคนที่เป็นสามีภรรยากันทว่ายังมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้นายเม่นรู้สึกคิดไม่ตกเสียทีว่าควรจะทำอย่างไรดีซึ่งเรื่องนั้นก็คือความซกมกของภรรยา แม้ว่าเธอจะดูสวยก็จริงแต่เธอนั้นสุดแสนจะซกมกน้ำก็ไม่ค่อยอาบหากจะให้เธอสระผมก็คงต้องรอเป็นชาติแม้เพียงแค่หวีผมเธอก็ยังไม่อยากจะทำเลย โอ้ยพี่เม่นพี่จะทำอะไรกับผมของข้าเนี่ย หญิงสาวอุทานดังลั่นขณะที่เขากำลังทาอะไรบางอย่างลงบนเส้นผมของเธออยู่
พี่ก็จะทาน้ำมันมะกอกให้ไงเล่า เวลาหวีผมมันจะได้หวีง่ายขึ้น แต่ทางที่ดีก็ควรจะสระผมก่อนนะ จะได้สะอาด
โอ๊ยไม่เอา อย่ามายุ่งกับผมค่ะ ถ้าพี่ไม่มีอะไรทำก็ไปดื่มกับเพื่อนของพี่เถอะ ไปสิ นายเม่นได้ฟังก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เขาพยายามแล้วจริงๆที่จะช่วยให้ภรรยาของตนดูดีมากกว่านี้ ไม่ต้องขนาดนางพญาก็ได้ ขอเพียงแค่ไม่ดูสกปรกอย่างทุกวันนี้ก็พอ แต่เธอก็ไม่เคยทำมันได้สักที จะว่าเธอเป็นคนขี้เกียจสลังยาวมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเธอก็ช่วยสามีทำงานหาเงินอยู่ไม่ขาดตกบกพร่อง
วันนี้เหงื่อออกมาทั้งวันแล้วจะไม่อาบน้ำก่อนเหรอ
ไม่อาบได้ไหมล่ะ แค่ล้างมือล้างเท้าก็พอนะ
ไม่ได้ รีบไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย ไม่อย่างนั้นคืนนี้ก็ไม่ต้องนอน ไม่เห็นเลยว่าเนื้อตัวของเองนะมันเหนียวมากแค่ไหน
เมื่อนางฟองคำเห็นท่าทีที่ดุดันของสามีเธอก็จำใจเดินไปที่ท่าน้ำด้วยใบหน้าอันบึ้งตึงและอาบน้ำอย่างลวกๆแบบไม่ค่อยพอใจนัก
แล้วไม่คิดที่จะขัดขี้ไคลถูสบู่หน่อยเหรอ อาบน้ำเหมือนล้างผักแบบนั้นมาใช้ได้ที่ไหนกันเล่า
นี่ข้าต้องฟังพี่บ่นเรื่องอาบน้ำทุกวันเลยหรือยังไงกันเนี่ย
ไม่ได้บ่นพี่แค่ถาม
ไม่ต้องมาพูดเลย ด้วยความที่นางฟองจันทร์เป็นคนสกปรกซกมกนี่เองที่ทำให้สามีไม่ไว้วางใจให้เธอรับผิดชอบดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยกลัวว่าอาหารมันจะไม่สะอาดกินเข้าไปแล้วจะท้องร่วงท้องเสียหนักอาจถึงแก่ชีวิตได้ดังนั้นเขาจึงทำหน้าที่พ่อครัวทำกับข้าวทุกมื้อด้วยตัวเอง
แสดงว่าเองยังไม่เคยชิมฝีมือเมียตัวเองเลยละสิ
เพื่อนของเขาเอ่ยถามแล้วก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานซึ่งนายเม่นก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาเคยกินฝีมือของนางฟองคำอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งเป็นวันแรกที่พวกเขาเพิ่งแต่งงานกัน
นี่ถ้าเองจับไม่ได้ว่าเมียเองไม่ยอมล้างปลาแล้วก็ต้มให้เองกินทั้งอย่างนั้นทุกวันนี้เองก็คงยังได้กินฝีมือของเมียอยู่นั่นแหละวะ เองไปรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะไอ้ทิศ
เพื่อนคนหนึ่งถามขึ้นนายเม่นเองก็สงสัยไม่แพ้กัน
ก็เมียข้าบอกมา แล้วคนที่บอกเมียข้ามาอีกทีก็คือเมียของไอ้เม่นนี่แหละ ข้าว่าเองต้องคุยกับเมียเองแบบจริงจังแล้วเหรอวะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเองจะทนได้เหรอวะ ข้าก็คอยบอกอยู่ตลอดนั่นแหละวะ แต่ก็เฮ้ย
บางทีหญิงสาวก็นึกน้อยใจว่าสามีไม่อยากจะชิมฝีมือของเธอบ้างภรรยาคนอื่นเขาก็ทำกับข้าวให้สามีกินกันทั้งนั้นตั้งแต่แต่งงานมาอยู่ด้วยกันเขาเคยกินฝีมือเธออยู่มื้อเดียวก็ตอนที่แต่งงานกันวันแรกตามที่นายเม่นบอก ข้าทำกับข้าวไม่ถูกปากพี่หรอ
เปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วทำไมไม่กินล่ะ
ก็เองซกมกขนาดนั้นใครจะกล้ากินได้เล่า
พอพูดออกไปอย่างนั้นนางฟองคำก็หน้าบึ้งตึงด้วยความไม่พอใจทันที ฝ่ายเพื่อนๆของนายเม่นก็พูดกันว่าหากนางฟองคำรู้จักดูแลตัวเองให้ดีเธอคงจะสวยมากแน่ๆเพราะว่าหญิงสาวมีเค้าโครงความสวยอยู่แล้วแต่น่าเสียดายที่เธอไม่ทำอย่างนั้นซึ่งก็มีคนสงสัยอยู่ว่าตัวของนายเม่นนึกอะไรถึงได้ไปคว้าเอาสาวซกมกเช่นนั้นมาเป็นภรรยาได้
เอาจริงๆเมื่อก่อนเธอก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะทุกครั้งที่ข้าไปหาเธอจะสวยกลิ่นตัวก็หอมผมเผ้าก็เกล้าไว้เรียบร้อยแต่กว่าจะได้คุยกับเธอก็นานนับชั่วโมงเหมือนกัน นั่นยังไงล่ะข้าว่าแล้ว ที่เมียเองสวยแค่ตอนนั้นมันก็คงเป็นเพราะว่าอยากจะให้เองชอบและตกลงใช้ชีวิตคู่ด้วย ซึ่งพอเองแต่งงานกับเธอแล้วเธอก็เลยเริ่มเป็นตัวของตัวเองคิดว่ายังไงก็ได้ผัวแล้วทำไมต้องพยายามทำตัวให้สวยด้วยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าวะ แล้วพ่อแม่ของเมียเองล่ะเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่าเขาว่าดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่นะ
เพื่อนอีกคนถามขึ้นนายเม่นก็บอกว่า
ข้าก็ไม่ทันสังเกตแต่ก็คงจะไม่ได้เหมือนกันหรอกวะ
ปีต่อมาทางหมู่บ้านได้มีการจัดงานบุญร่วมกับหมู่บ้านข้างๆผู้หญิงหลายคนในหมู่บ้านก็ตื่นเต้นอยากจะสวมชุดสวยๆแต่งตัวดีๆไปให้คนอื่นเขาเชยชมทางด้านนางฟองคำเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะแต่งตัวสวยๆไปอวดคนอื่นเช่นกัน แต่เธอก็คงจะลืมไปว่าตัวเธอนั้นเป็นคนซกมกขนาดหน้ายังไม่อยากจะล้างด้วยซ้ำ
เรื่องชุดใหม่นะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเราซื้อเอาก็ได้ แต่ที่น่าห่วงก็คือ
นายเม่นหยุดพูดไปทั้งอย่างนั้นโดยที่ยังคงมองหน้าภรรยาของตนอยู่ อะไรเหรอพี่
พี่อยากให้เองนะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้อยากให้เองสวยเหมือนอย่างตอนที่เรายังไม่ได้แต่งงานกัน ตอนนั้นเองดูดีมากเลยนะ รูปร่างหน้าตาสะอาดสะอ้านตัวหอมน่าเข้าใกล้ แต่ตอนนี้นะมันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ถ้าเองทำได้เหมือนอย่างตอนนั้นมันจะดีมากเลยนะ
ก็ตอนนี้นะข้ามีผัวแล้วทำไมต้องพยายามทำอะไรอย่างนั้นด้วยล่ะ คำพูดของเธอเหมือนที่เพื่อนของในเม่นเคยพูดไว้ไม่มีผิด
พี่ก็อยากให้เองน่ะสวยทั้งตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้ยังไงเล่าเองไม่อึดอัดบ้างเลยเหรอที่เป็นอยู่แบบนี้น่ะ หรือต่อให้ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เองก็ควรจะนึกถึงใจคนอื่นบ้างนะว่าเขาจะรู้สึกยังไงที่ต้องมานั่งใกล้ๆคนสกปรกซกมกมีกลิ่นตัวแรงแบบเองน่ะ
นางฟองคำก็นิ่งเงียบทว่าการที่เธอเงียบนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเธอจะยอมทำตามที่สามีของเธอพูดกลับกันแล้วหญิงสาวยังมีท่าทางน้อยใจหากว่าสามีนึกรังเกียจในตัวเธอเพราะหากไม่ได้เป็นเช่นนั้นจริงๆเขาจะกล้าพูดเช่นนั้นกับเธอได้อย่างไร
คิดไปไกลแล้วนั่น ถ้าพี่คิดแบบนั้นจริงๆพี่จะทนอยู่กับเองมาเกือบปีได้ยังไงกันเล่า
ทนเหรอ พี่ใช้คำว่าทนเลยเหรอ เฮ้อให้มันได้อย่างนี้สิ ระยะนี้คลองน้ำในหมู่บ้านแห้งขอดชายหนุ่มหลายคนในหมู่บ้านจึงมาหาขุดกบเขียดเพื่อนำไปปรุงเป็นอาหารพอให้ได้อยู่ได้วันต่อวันขณะนั้นนายเม่นก็ไปกับเขาด้วยพอหามาได้แล้วเขาก็กลับมาเพื่อที่จะทำกบย่างกินแต่คิดอยู่ว่าจะล้างแล้วก็ผ่าท้องตากแดดเอาไว้ก่อนเวลาเอามาทอดจะได้หอมกรอบ
เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ เสร็จแล้วพี่จะมาจัดการกับกบพวกนี้เอง
นางฟองคำก็ผงกศีรษะรับก่อนที่สามีจะเดินไปอาบน้ำที่หลังบ้าน ครั้นอาบน้ำเสร็จเขาก็เข้ามาดูกบในถังเพื่อที่จะเตรียมไปทำอาหารอันโอชะแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ทำอะไรเขาก็เห็นว่ากบเขียดเหล่านั้นได้ลอยคออยู่ในหม้อดินซะแล้วอีกทั้งยังไม่ได้ผ่าท้องเอาสิ่งปฏิกูลคราบดินโคลนออกเลยด้วยซ้ำเห็นอย่างนั้นแล้วเขาก็อดรู้สึกเสียดายขึ้นมาไม่ได้
ฟองคำ เอ็งเอากบของพี่ไปต้มแล้วเหรอ กบน่ะถ้าต้มพี่ว่ามันจะไม่ค่อยอร่อยนะ แล้วนี่ก็ไม่ยอมผ่าท้องควักไส้ออกมาล้างอีก
ต้องผ่าท้องด้วยเหรอ ก็ข้าไม่รู้นี่ เอาหน้าต้มไปปรุงไปเดี๋ยวก็อร่อยเองนั่นแหละ นางฟองคำว่ามือก็เกาหัวแกรกๆแสดงถึงความคันที่เกิดขึ้นบนหนังศีรษะของเธอสามีเห็นอย่างนั้นก็ได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่
พี่ก็เคยบอกหลายครั้งแล้วว่าไม่ต้องทำอาหาร อยากกินอะไรเดี๋ยวพี่จะทำให้กินเอง
เอาอีกแล้วมาว่าข้าอีกแล้ว ข้าเนี่ยเป็นเมียพี่นะ ข้าก็อยากทำอะไรให้ผัวกินบ้าง พี่น่ะไม่เข้าใจข้าเลย
ก็เองนะมันซกมก ไม่รักความสะอาด ผัวคนไหนจะกล้าให้เองทำกับข้าวให้กินเล่า ดูสิ ขนาดบนหัวน่ะยังมีแต่รังแคเต็มไปหมด เออ หัวเองนี่มันก็ทนได้เนาะ
ในจังหวะนั้นเองแม่เฒ่าปาดซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายในเม่นก็เดินเข้ามาเธอเอ่ยปากตำหนิคนที่เป็นหลานสะใภ้ไปตามตรง นางฟองคำได้ยินดังนั้นก็หันไปทางในเม่นพลางส่งสายตาเป็นเชิงว่าให้ช่วยพูดอะไรบ้างตัวของแม่เฒ่าแม้จะแก่แล้วแต่เจ้าตัวก็หูไวตาไวพอเห็นท่าทีของหลานสะใภ้อย่างนั้นเธอจึงหันไปมองในเม่นพร้อมกับพูดกับชายหนุ่มเพียงสั้นๆว่าเขาไม่ควรจะเข้าข้างหญิงสาว
สอนกันตอนนี้นะมันยังทันนะ รีบๆสอนกันเข้าล่ะ ตอนอยู่บ้านพ่อแม่คงจะตามใจ เมียเองก็เลยเป็นแบบนี้
ชายหนุ่มได้แต่พยักหน้าทำเอานางฟองคำไม่สบอารมณ์ขึ้นมาทันที วันต่อมานางฟองคำก็ถูกเพื่อนจ้างให้มาถอนหญ้าที่สวนหลังบ้านนางฟองคำก็ทำไปด้วยบ่นไปด้วยแต่ว่าไม่ได้บ่นเกี่ยวกับงานเพราะสิ่งที่ทำให้เธอหงุดหงิดอยู่ตอนนี้ก็ไม่พ้นเรื่องที่เธอถูกแม่เฒ่าของในเม่นดุเมื่อวานนี้ แม่เฒ่าพูดแบบนั้นเอาไม้มาตีข้าให้สลบไปซะเลยจะดีกว่า ก็แล้วมันจริงอย่างที่แม่เฒ่าพูดหรือเปล่าล่ะ เองต้องมองความจริงบ้างนะฟองคำ ข้าพูดตรงๆเลยนะ สภาพเองตอนนี้นะเหมือนขอทานมากเลย เองเป็นคนสวยนะฟองคำ แต่ดันซกมกเกินไป ไม่สนใจดูแลตัวเองเลยเสียดายชะมัด เกินไปหรือเปล่า เหมือนขอทานเลยเหรอ นางฟองคำถึงกับอุทานด้วยความตกใจ มือก็ลูบผิวหน้าของตน ถ้าไม่จริงแล้วข้าจะพูดทำไม เองนี่ก็ หลังจากนั้นไม่นานนักวันหนึ่งในขณะที่นางฟองคำกำลังนั่งคุยกับกลุ่มเพื่อนอยู่นั้น เพื่อนๆก็สังเกตว่าเธอเอาแต่เกาศีรษะอยู่ตลอดเวลา เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ภายใต้เส้นผมของเธอ แล้วมันก็ทำให้เธอรู้สึกคันจนหยุดเกาไม่ได้ เธอก็เอาแต่เกาไปด้วยคุยไปด้วย เป็นอะไรของเองวะ เกาขนาดนั้นหนังหัวถลอกมาแล้วมั้งน่ะ ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรไต่ยุบยิบบนหัวเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันคันข้าก็เลยต้องเกาแบบนี้นี่แหละ เพื่อนเห็นอย่างนั้นแล้วก็รีบเข้าไปดูให้ในทันทีว่าเธอเป็นอะไร ก่อนจะพบว่าบนศีรษะของฟองคำนั้น เต็มไปด้วยไข่เหาทั้งยังมีเหาไต่ออกมาให้เห็นอีก ซ้ำยังมีรังแคเกาะติดหนังศีรษะด้วย ทำเอาเพื่อนฝูงตกใจและถอยหนีกันเพราะกลัวเหาจะกระโดดตามมาหาตน ฟองคำ ข้าว่าเองโกนผมทิ้งเถอะว่า เหาเต็มหัวขนาดนี้เห็นแล้วขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย จะบ้าเหรอพี่แต้ม ข้าไม่โกนหรอกนะ กว่าข้าจะไว้ผมยาวได้ขนาดนี้มันนานแค่ไหนพี่ไม่รู้หรอก คำตอบของนางฟองคำทำเอาเพื่อนถึงกับต้องส่ายหน้าไปตามๆกัน เองเป็นผู้หญิงนะ หัดดูแลตัวเองบ้างสิ จะปล่อยตัวเองให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะ ต่อให้เองจะมีผัวแล้ว หรือว่ายังไม่มี เองก็ต้องทำตัวให้สวยอยู่ตลอดเข้าใจไหม ทางเพื่อนก็ไม่รอช้ารีบลากตัวของนางฟองคำไปอาบน้ำและสระผมในทันที ระหว่างนั้นนางฟองคำก็มีขัดขืนอยู่บ้าง แต่ว่าเพื่อนๆก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ ก่อนจะช่วยกันตัดผมของเธอทิ้งจนเหลือความยาวแค่ประบ่าเท่านั้น ด้วยความเสียดายผมที่อุตส่าห์เลี้ยงกว่าจะยาว ส่งผลให้นางฟองคำโกรธเป็นอย่างมาก โอ๊ย ผมข้าโดนตัดตั้งเยอะเลย ผมสั้นแบบนี้ข้าก็เสียความมั่นใจหมดแล้ว ในเมื่อเองขี้เกียจรักษาความสะอาดไม่อยากสระผมเพราะผมมันยาว งั้นมันก็ต้องตัดทิ้งแบบนี้นี่แหละ มานี่มา เดี๋ยวพวกข้าจะขัดผิวให้เองต่อ นางแจนเองรีบไปเอามะขามเปียกมาเร็ว เดี๋ยวพวกข้าจะขัดขี้ไคลให้นางฟองมันก่อน ขณะนี้ที่บ่อน้ำมีแต่เสียงเอะอะของนางฟองคำกับกลุ่มเพื่อน นายเม่นก็ได้แต่คอยมองอยู่ห่างๆไม่อยากเข้าไปกวนพวกเธอ จนแล้วจนรอดเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนนางฟองคำให้ดูดีขึ้นตามพื้นฐานขึ้นมาได้หน่อยนึง แต่ถึงอย่างนั้นนางฟองคำก็ยังคงบ่นไม่หยุดถึงเรื่องที่เพื่อนๆพากันตัดผมของเธอออก เป็นยังไงบ้างพี่เม่นฝีมือของพวกเรา
ดูดีเลยละ ขอบใจพวกเองมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่พวกเราเต็มใจอยู่แล้วนางฟองคำคืนนี้น่ะเอ็งอย่าลืมหมักผมไว้นะเหาจะได้ตายหมด ว่าแล้วเพื่อนสาวทั้งหลายก็พากันแยกย้ายกลับบ้านแต่แล้วนางฟองคำก็หาได้ทำตามที่เพื่อนของเธอเตือนเอาไว้ไม่พอในเม่นพูดย้ำอีกรอบเธอก็แกล้งนอนหลับอย่างหน้าตาเฉย ในเม่นก็ได้แต่ถอนหายใจเพราะไม่สามารถพูดอะไรได้มากไปกว่านี้ทำได้เพียงบ่นเสียงเบาว่า
เมียเราก็เป็นซะอย่างนี้แหละจะคาดหวังอะไรได้แล้ว
ผ่านไปไม่เกิน3 วันขณะที่นางฟองคำและสามีกำลังมุ่งหน้าไปยังไร่นั้นทั้งสองก็รู้สึกแปลกใจที่มีแต่คนมองโดยเฉพาะตรงบั้นท้ายของนางฟองคำซึ่งก็เป็นกันอยู่อย่างนั้นหลายคนจนในเม่นเกิดความสงสัย
นางหนู อย่าหาว่ายายยุ่งเลยนะ แต่ยายอยากรู้ว่าเอ็งเป็นประจำเดือนหรือเปล่าเหตุใดตรงก้นมันถึงได้มีคราบเลือดติดอยู่อย่างนั้นล่ะ
อ๋อใช่จ้า หญิงสาวก็ได้ตอบเสียงเรียบพร้อมกับพยักหน้าก่อนที่ในเม่นจะมองไปที่บั้นท้ายของภรรยาถึงตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดชาวบ้านถึงได้พากันมองทั้งสองด้วยสายตาแปลกๆ
เป็นประจำเดือนทำไมไม่บอกล่ะพี่จะได้ให้เองอยู่บ้าน
หญิงสาวไม่ได้มีท่าทีตื่นตระหนกแต่อย่างใดคล้ายว่าเธอรู้ตัวอยู่แล้วแต่มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่ว่าเธอกลับไม่ยอมทำอะไรเลยทางด้านในเม่นจึงได้รีบถอดเสื้อทับด้านนอกมาผูกที่เอวของภรรยาเพื่อปกปิดรอยเลือดให้
ไม่ได้นะนางหนูประจำเดือนนะมันเป็นของสกปรกเอ็งต้องพยายามหาอะไรมาปกปิดไว้ ไม่ใช่ปล่อยให้มันเลอะแบบนี้ ไป รีบกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เฮ้ยเป็นสาวเป็นแซ่แท้ๆแถมยังมีผัวแล้วด้วย ไม่น่าปล่อยตัวเลย
ช่างมันเถอะจ้ะยาย ปล่อยให้มันไหลไปแบบนี้แหละข้าขี้เกียจกลับไปแล้ว
พี่ว่าเองทำตามที่ยายแนะนำหน่อยเถอะกลับไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อย วันนี้เดี๋ยวพี่ไปไร่คนเดียวก็พอ
เขาว่าแต่ไฉนเลยนางฟองคำจะเชื่อฟังเมื่อชายหนุ่มกลับมาถึงบ้านในตอนเย็นเขาก็พบว่านางฟองคำยังคงใส่ชุดเดิมอยู่
อะไรกันทำไมยังไม่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกล่ะ
ก็ข้าง่วงข้าก็เลยนอนหลับเอาหน้ายังหงุดหงิดไปเลยนะ แล้ววันหนึ่งในเม่นก็ได้บังเอิญเจอกับคนรักเก่าพอเธอเห็นว่าเขามาเอาผู้หญิงที่แสนซกมกผมเผ้ายุ่งเหยิงมาเป็นภรรยาก็นึกสมเพชแล้วก็มองในเม่นสลับกับนางฟองคำด้วยสายตาอันเหยียดหยาม อย่าบอกนะว่ามีปัญญาหาได้แค่นี้ ถามจริง พี่ไปขุดเอามาจากกองขยะเหรอเนี่ยทำไมถึงได้มีสภาพเฮ้ย ข้าไม่อยากจะพูดหรอกนะ
เราต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันมานานหลายปีแล้วนะ ดังนั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม อย่ามายุ่งอะไรกันอีกเลย แล้วอีกอย่างข้าก็ไม่ชอบให้ใครมาพูดถึงเมียข้าแบบนั้นด้วย
ข้าก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกนะ แต่ก็แค่สงสัยอะ คนที่เคยมองคนจากภายนอกอย่างพี่ทำไมอยู่ๆถึงได้มาคว้าเอาคนแบบนี้ไปทำเมียได้ล่ะ นายเม่นรู้สึกขุ่นเคืองอย่างมากที่ถูกกล่าวหาเช่นนี้ ครั้นหันไปมองนางฟองคำที่ยืนอยู่ข้างๆ เขาก็เห็นว่าเธอเองก็มองอีกฝ่ายตาขวางอยู่เช่นกัน นี่นะเหรอคนรักเก่าของพี่เม่นที่คิดว่าตัวเองสวยเลือกได้นะ แล้วก็หักหลังพี่เม่นไปหาคนอื่นที่เป็นเศรษฐี อย่างเองเนี่ยไม่ใช่แค่สวยนะ แต่หน้าเงินด้วยแหละ ไม่อย่างนั้นคงไม่เอาผัวแก่รุ่นพ่อได้หรอกใช่ไหมล่ะ กล้าดียังไงมาว่าข้า ก็ทีเองนะอย่ามาว่าคนอื่นเลย ทำไมข้าจะว่าเองบ้างไม่ได้เล่า ตอนนี้ข้าอาจจะมีสภาพที่ดูทุเรศในสายตาของคนอื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ข้าขยันแต่งเนื้อแต่งตัวขึ้นมา รับรองได้เลยว่าหน้าอย่างเองนะสู้ข้าไม่ได้หรอก พอนางฟองคำประกาศกร้าวเช่นนั้น อีกฝ่ายก็ถึงกับหัวเราะลั่นทันที ราวกับว่าสิ่งที่นางฟองคำพูดนั้นมันไม่มีวันที่จะเกิดขึ้น ผู้หญิงคนนั้นคงจะคิดว่าตัวเองสวยมากละสิ ถึงได้มาดูถูกคนอื่นแบบนี้น่ะ พี่เม่น พี่ว่าระหว่างมันกับข้าน่ะใครสวยกว่ากัน นายเม่นก็หนักใจที่จะตอบ ยิ่งเขามองสภาพคนที่ถามด้วยแล้วความลำบากใจก็ยิ่งมากขึ้นไปใหญ่ แต่นางฟองคำก็ยังตั้งหน้าตั้งตารอคำตอบอยู่ดี ตอบมาสิ ข้าอยากรู้ หรือพี่คิดว่ามันสวยกว่าข้า ฮะ ตอบมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
จะให้พี่ตอบจริงๆเหรอ
อ๋อ ไม่ตอบแบบนี้แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นสวยกว่าใช่ไหมล่ะ ใช่สิ ก็ข้ามันดูสกปรกซกมก น้ำก็ไม่ชอบอาบ แถมยังเป็นเหาอีกต่างหาก นางฟองคำก็พูดประชดไปชุดหนึ่ง แม้ว่ามันจะเป็นความจริงก็ตาม ขณะนั้นเองนายเม่นก็พูดกับเธอว่า หากเธอหันมาขยัน ขัดเนื้อขัดตัว ประแป้งให้หอมเหมือนที่เพื่อนเคยทำให้เมื่อครั้งก่อน ความสวยของเธอจะปรากฏชัดขึ้นกว่านี้เป็นแน่ เผลอๆเธอจะสวยยิ่งกว่าคนรักเก่าของเขาอย่างแน่นอน ในขณะที่พูดนั้นในใจของเขาก็แอบขอให้ภรรยาเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดด้วยเถอะ ไม่เอาหรอก ข้าไม่มีอารมณ์จะมาทำอะไรแบบที่พี่ว่าทั้งนั้นแหละ ข้าจะเป็นของข้าแบบนี้แหละ
อะไรของเองล่ะเนี่ย ในเมื่อไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วจะถามทำไมกัน
ทำไมล่ะ ข้าถามไม่ได้เลยเหรอ หรือว่าข้าต้องมีผิวพรรณขาวกระจ่างใสเหมือนหยวกกล้วยก่อนถึงจะพูดได้ล่ะ นายเม่นก็สงสัยอยู่ว่าอะไรกันที่ทำให้นางฟองคำเป็นคนสกปรกซกมก ไม่ยอมดูแลร่างกายของตนขนาดนี้ แม้เธอจะเป็นคนสวยอยู่แล้ว และยังไม่สนใจ หากเธอเป็นคนขี้เหร่จะขนาดไหนกัน แม้จะถูกคนอื่นเหยียดหยามมาก็แล้ว แต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกเคืองใจได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น เพื่อนของเขาต่างก็พูดกันว่า
สงสัยว่าก่อนหน้านั้นเองคงจะถูกมนต์เสน่ห์ของเมียเองเล่นงานเข้าไปแน่เลยวะ ไม่อย่างนั้นคนรักสะอาดชอบคนสวยๆแบบเองคงไม่คว้าเอาสาวซกมกมาทำเมียหรอก ข้าก็สุดจะหาคำตอบได้แล้วเหมือนกันวะ ว่าทำไมเมียข้าถึงได้เป็นแบบนี้ ถึงจะไม่ชอบแต่งหน้าแต่งตัวแต่อย่างน้อยก็อยากให้ทำตัวไม่ให้ใครเข้ามาว่าเอาได้ ง่ายๆเลยนะเองก็ไปหาเมียใหม่เลยสิวะ เองจะบ้าเหรอไอ้คมข้าไม่คิดทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาด ไม่เคยได้ยินเหรอวะเปลี่ยนเธอมันยากเปลี่ยนเมียน่าจะง่ายกว่า
นายเม่นก็ยิ้มมุมปากพลางส่ายหน้าอย่างเอือมระอาให้กับคำพูดของเพื่อน
ไอ้เม่นมันไม่ได้เจ้าชู้หลายเมียเหมือนเองนะไอ้คมไปแนะนำมันแบบนั้นได้ยังไง เอาน่าไอ้เม่นฤดูกาลยังเปลี่ยนได้นิสัยและความคิดของเมียเองก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนั่นแหละวะ ระหว่างรอเองก็พยายามมองแต่ข้อดีของเธอให้มากๆเข้าไว้ ถึงตอนนั้นเองจะรู้ว่ามันคุ้มค่าที่ทนได้ขนาดนี้ แหม ไอ้ทิศคำคมก็มานะเองอะ
นายคมว่าอย่างนั้นก่อนที่เพื่อนอีกคนจะฉีกยิ้มกว้างตาม จนกระทั่งนางฟองคำเกิดป่วยขึ้นมาแม่ของเธอก็ได้รีบมาเยี่ยมซึ่งผู้เป็นแม่นั้นก็ไม่ต่างอะไรจากลูกสาวเลยในขณะที่กำลังใช้มือหนึ่งหยิบขนมกิน มืออีกข้างก็แคะจมูกไปด้วยนายเม่นเห็นอย่างนั้นแล้วก็ถึงกับกินอะไรไม่ลงเรื่องอาบน้ำก็เหมือนกันรู้สึกว่าทั้งแม่ทั้งลูกจะไม่ชอบอาบน้ำเหมือนกันเลยคราวนี้เขาเองก็เข้าใจแล้วว่าที่นางฟองคำเป็นเช่นนี้คงเป็นเพราะแม่ของเธอและที่ก่อนหน้านี้ที่เธอทำตัวสะอาดสะอ้านคงเพราะยังไม่แต่งงานเป็นแน่
ทำไมไม่กินล่ะลูกเขยกินเข้าไปเยอะๆเลย ข้าอิ่มแล้วจ้ะแม่
ตายจริงกินไปนิดเดียวเองไม่อร่อยเหรอ มันช่างเป็นคำถามที่ทำใจตอบยากเสียจริงสำหรับนายเม่น เย็นวันต่อมานายเม่นกลับจากการทำงานในไร่วันนี้เขากลับเร็วกว่าทุกวันเพราะว่าเป็นห่วงนางฟองคำที่นอนป่วยอยู่อีกอย่างเขาก็ไม่วางใจว่าแม่ยายจะดูแลภรรยาของเขาได้ดีนักโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินพอมาถึงเขาก็เห็นว่าแม่ยายกำลังก้มๆเงยๆอยู่ในครัว
นั่นแม่กำลังจะทำอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อเอ็งกลับมาแล้วเหรอ แม่ว่าแม่จะแกงผักหวานน่ะ แม่ยายก็ได้หันมาตอบพร้อมรอยยิ้มก่อนที่สายตาของนายเม่นจะเหลือบไปเห็นหม้อข้าวที่มีข้าวสารเกือบครึ่งหม้อวางอยู่ข้างๆเท้าของแม่ยาย
แม่ แม่ไปอาบน้ำอาบท่าเถอะนะจ๊ะเรื่องกับข้าวกับปลาเดี๋ยวข้าทำให้เอง
จะดีเหรอ แต่เอ็งเพิ่งจะกลับมาเองนะเอ็งไม่เหนื่อยเหรอให้แม่ทำให้ดีกว่านะ
ไม่เป็นไรแม่ข้าทำเองดีกว่า
พอแม่ยายเห็นว่าลูกเขยมีความตั้งใจแบบนั้นก็ได้ยอมให้ลูกเขยทำกับข้าวมื้อนี้ ฝ่ายนายเม่นก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างโล่งอก ตอนนี้นายเม่นก็รู้แล้วว่าดูนางต้องดูแม่ แม่ซกมกอย่างไรลูกสาวก็ซกมกอย่างนั้น แต่จะทำเช่นไรได้เล่า ถึงหญิงสาวจะซกมกและทำอะไรให้เขาหวั่นใจอยู่ไม่ขาด เพราะว่าเขาก็ไม่อยากทิ้งเธอไปด้วยเหตุผลเพียงแค่นี้ หากเขาจะพูดคุยและปรับความเข้าใจกับเธอก็คงจะพอได้อยู่ พี่กำลังคิดอะไรอยู่หรอ มีอะไรข้องใจก็พูดกับข้ามาตรงๆเลยสิ
มีอะไรที่ทำให้เองไม่สบายใจหรือเปล่า ตั้งแต่แม่มาเนี่ยแม่ไม่เคยเห็นเองร่าเริงแจ่มใสเลยนะ
แม่ของนางฟองคำก็ถามเช่นกัน
คือข้าไม่รู้จะพูดยังไงดีเพื่อให้แม่กับฟองคำเข้าใจได้ง่ายๆ ข้าอยากจะ
ยังไม่ทันจะพูดจบเขาก็เงียบไป คงจะหนักใจที่จะพูดออกมา แต่ว่านางฟองคำก็บอกให้เขาพูดออกมาโดยไม่ต้องเกรงใจ
ข้าพูดตามตรงเลยนะ ที่แม่กับฟองคำเป็นมันก็มีหลายเรื่องที่ดีอยู่ ข้าเองก็ดีใจที่ได้ฟองคำมาเป็นเมีย เพียงแต่ว่าข้าอยากจะให้ทั้งสองปรับปรุงเรื่องบางเรื่องหน่อย เรื่องของความซกมกนั้นช่วยละทิ้งมันไปหน่อยจะได้ไหม
ทำไมต้องปรับปรุงล่ะ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายอะไรมากมายเลยนี่ เราสองคนก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่เห็นจะมีใครว่าอะไรเลย
ถึงจะไม่ได้เลวร้ายก็จริง แต่ข้าก็ไม่อยากให้ใครมองเมียของข้าด้วยความรังเกียจนะสิ แม่แล้วก็ฟองคำอาจจะไม่เคยสังเกต แต่ข้ารู้และเห็นเสมอ ข้ารู้สึกแย่ทุกครั้งที่มีคนมองและพูดถึงเมียของข้าในทางที่ไม่ดี
เราคุยเรื่องนี้กันหลายรอบแล้วนะพี่
ใช่ เราคุยกันหลายครั้งแล้ว แต่เองไม่เคยทำให้พี่ได้เลย พี่พยายามเข้าใจเอง แต่เองก็ยังไม่สนใจอะไรเลย คำขอของพี่มันไร้ความหมายขนาดนั้นเลยเหรอ
คำพูดของสามีทำให้หญิงสาวถึงกับชะงัก นางฟองคำก็ได้ถามว่าถ้าเธอเลิกเป็นคนซกมกอาบน้ำทุกวันไม่มีเหาไม่น่าเกลียดทุกอย่างจะดีขึ้นใช่หรือไม่ ผู้คนจะเลิกมองและนินทาเธอแบบที่นายเม่นว่าหรือเปล่า ด้านนายเม่นก็ยิ้มพลางพยักหน้าเป็นเชิงยืนยันว่ามันจะเป็นเช่นนั้น คล้ายกับว่าคำพูดในคราวนี้ของนายเม่นเป็นกุญแจที่ปลดล็อกปัญหาให้คลี่คลายนางฟองคำถึงกับรำพึงออกมาว่า ถ้าการที่ข้าเป็นแบบนี้แล้วมันทำให้คนอื่นนินทาข้าแล้วทำให้ชีวิตคู่มันไม่มีความสุขผัวก็ทุกข์ใจ ลองปรับหน่อยจะเป็นไรไปเผื่อจะดีขึ้น เวลาผ่านมาเพียงไม่นานฟองคำก็ยอมทำตามคำขอของนายเม่นเธอเลิกทำตัวซกมกหันมาอาบน้ำอาบท่าสระผมเป็นประจำทาแป้งให้ตัวหอมอยู่เสมอขัดสีชวีวันจนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจนทุกคนอดที่จะเอ่ยทักไม่ได้ นางฟองคำเอ็งนี่มันเหมือนเงาะถอดรูปเลยนะ สวยขนาดนี้พี่เม่นเขาจะห่วงมากเลยละสิ มันก็น่าจะถอดรูปมาตั้งนานแล้วนะมัวแต่เก็บเหาไว้บนหัวเก็บขี้ไคลไว้กับตัวอยู่นั่นแหละ ผู้เป็นเพื่อนว่าอย่างนั้นแต่นางฟองคำก็ไม่ได้โกรธอะไรทั้งยังหัวเราะออกมาอีกต่างหากขณะนั้นเธอก็หันไปพูดกับสามีว่า พี่เม่น ข้าขอบใจพี่มากเลยนะที่อยู่กับข้ามาตลอดนะ ไม่รู้ว่าพี่รังเกียจข้าไหมที่ข้าเอาแต่ทำตัวแบบนั้นพี่อายหรือเปล่าที่มีเมียสกปรกซกมกอย่างข้าน่ะ
พี่จะรู้สึกแบบนั้นกับเมียตัวเองได้ยังไงกันเล่า ไม่ว่าเองจะเป็นยังไงพี่ก็ยังรักเพียงแต่ว่าพี่อยากจะให้เองนะเอาอะไรดีๆในตัวออกมาให้คนอื่นได้เห็นซะบ้างก็เท่านั้นแหละ ก็อย่างที่เคยบอกเองนั่นแหละนะ พี่อยากให้เมียของพี่นะถูกมองด้วยสายตาที่ชื่นชมแทนสายตาที่นึกรังเกียจ
นายเม่นพูดด้วยความสัตย์จริงทั้งแววตายังเจือด้วยความชื่นชมที่เมียรักเข้าใจแล้วว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด แต่แต่นั้นมาฟองคำก็ยิ่งฉายแววความสวยไม่มีเรื่องของความซกมกเข้ามาในชีวิตเธออีกสร้างความสุขใจให้แก่เธอและสามีเป็นอย่างยิ่ง และพวกเขาก็รักกันอย่างหวานชื่นสืบไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง บางคนแม้ไม่แต่งก็งามขอเพียงแค่รู้จักรักษาความเป็นธรรมชาติของร่างกายไม่ปล่อยตัวให้สกปรกน่าเกลียดแค่นั้นก็พอแล้ว